ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ
ข้อสี่จะเป็นการคุมภาพลักษณ์ แล้วก็น้ำหนักของร่างกายเพื่อให้เกิดความภูมิใจตนเองต่ำแล้วก็ ไม่มั่นใจในตนเองนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นผอมไปหรืออ้วนไป เวลาที่จะกินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะพูดว่าแน่ใจเลยเหรอว่าต้องกินขนาดนั้น หรือว่าแบบบางที สมมติความดันต่ำความดันสูงที่ยกตัวอย่างความดันต่ำสูงอย่างที่ยกตัวอย่างไป แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เหยื่อก็คือหุ่นปานกลางเลยแล้วก็แล้วแต่ พอกินอะไรที่เพิ่มความดันต่ำก็จะบอกว่าเนี่ยแน่ใจแล้วเหรอว่าจะต้องกินอ่ะ รู้ไหมว่าแบบว่ามันจะทำให้เธอน้ำหนักขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วน่าเกลียดแค่ไหนนู่นนี่นั่น แล้วเป็นโรคเบาหวานเป็นนู่นนี่นั่น แต่พอพอเหยื่ออธิบายไปว่าก็หมอเขาแนะนำมาแบบนี้ก็ไปหาห้าพี่ก็ทำตามที่หมอสั่งอะไรก็บอกว่าไม่ไม่เธออย่าเถียงพ่อแม่เลยหรือเธออย่าเถียงเลยนี่ฉันเป็นคู่รักเธอนะนู่นนี่นั่นฟังอย่านู่นนี่นั่นเธอไม่ต้องกินหรอกเธอเชื่อฉันเนี่ยฉันเห็นเธอกินครั้งที่สองแล้วนะนู่นนี่นั่นคือปล่อยให้เกิดอาการที่แย่กว่านั้นเกิดขึ้นหรือว่าร่างกายน้ำหนักที่แบบพยายาม control ทั้งน้ำหนักทั้งความภูมิใจในการกินและร่างกายให้มัน combo กันนะนึกออกไหมรวมถึง ในเรื่องของว่าน้ำหนักน้อยไปมากไปด้วย แล้วก็ control link กันไปหมดอะอย่างอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ เป็นเรื่องจริงนะที่เกิดขึ้นกับตัวเองนี่แหละ ก็คือเอ่อไม่ได้เจอกับมันจะมีการ hovering ใช่ไหม narcissist อะทีเนี้ย narcissist คนเนี้ยมันมีหลายคนนะในชีวิตอะ narcissist คนเนี้ยได้มามาอยู่ร่วมที่บ้านเนี่ยหลังจากที่ไม่เคยเห็นหน้าเลยเป็นสิบสิบปีนะ ก็มาถึงแล้วก็ แบบว่าก็ก็มีการพูดคุยอะไรตอนแรกคืออยากให้โอกาส narcissist ไงตอนนั้นนะนะแต่ตอนนี้คือตอนนี้คือรู้แล้วไงว่าต้องตึงขนาดไหนย่อนขนาดไหนไงก็โอเค คุยแล้วก็ให้ดูรูปว่าแบบเอ้ยเนี่ยเคยไปไหนมาอะไรมาแบบเปิดเปิดให้ดูประมาณนี้นะ รูปรูปคนนั้นรูปคนนี้อะไรเงี้ยแล้วกำลังจะกินอะไรกันอะไรแบบเนี้ย narcissist ก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยรูปนี้รูปนี้ผอมไปนะอยู่ดูแบบผอมดูอย่างงู้นอย่างนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์จะเสียหายหายต่างๆนะแล้วพอแล้วพอเสร็จแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันจะบอกว่าเธออย่าส่งรูปแบบนี้ให้ใครเลยนะคือผอมอ่ะมันมันแบบหืมแล้วก็ทำหน้าสะอิดสะเอียนเหมือนจะอาเจียนเหมือนเหมือนแบบว่าแย่มากแล้วพออีกแป๊บหนึ่ง เอ่อพออีกช่วงหนึ่งที่ได้กลับมาอีกก็คือน้ำหนักมันก็จะในความเป็นจริงเนี่ยน้ำหนักมันไม่ได้ห่างกันเลยไม่แทบไม่ได้ห่างกันเลยแต่เป็นรูปใหม่ที่ได้อัปเดตเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ให้ narcissist ดูแล้วก็พูดคุยอะไรกินอาหารอะไรก็ว่าไป narcissist ก็พูดคำว่า เฮ้ยเนี่ยแต่อันนี้เป็นข้างนอกบ้านแล้วนะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยน่าเกลียดมากเลยอ้วนขึ้นมากเลยแต่ก่อนไม่ไม่น่าเกลียดขนาดนี้ทำไมกลายเป็นคนอ้วนได้ขนาดนี้เนี่ยแล้วก็พอถ่ายรูปก็แบบเฮ้ยเอาแขนเอาขาหลบไปทั้งทั้งทั้งอันเลยแบบน่าเกลียดมากเลยโหแล้วเนี่ยถ้าถ่ายให้แล้วเนี่ยก็เก็บไว้ดูคนเดียวนะไม่ต้องคิดเลยนะว่าจะต้องเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าจะต้องให้เพื่อนหรือว่าจะต้องอะไรเงี้ยเข้าใจไหมคือจะไม่ไม่ไม่หวังดีก็ไม่เตือนหรอกก็อ้างคำว่าเป็นห่วงหวังดีเสมอเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเองหรือความสัมพันธ์ต่ออาหารเนี่ย ทิ้งไปหมด ซึ่งข้อสรุปของข้อนี้ก็คือว่าทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ต้องคิดทุกอย่างเวลาที่จะกินอาหารรู้สึกไม่ภาคภูมิใจในร่างกายไม่ว่าจะอ้วนจะผอมจะปานกลางก็ไม่มั่นใจรวมถึงชีวิตประจำวันและรวมถึงการออกไปสังสรรค์กับเพื่อน ไม่ใช่แค่การให้ลูกคือการไปเจอก็จะรู้สึกตัวเองอ้วนไปหรือว่าผอมไปหรือว่าน่ารังเกียจจะต้องหลบจะต้องซ่อนส่วนนั้นส่วนนี้ตลอดเวลาเพราะว่าตัวเองอุบาทมากๆเลยแล้วก็ทำหน้าทำหน้าให้เห็นชัดเจนเลยว่ามันน่ารังเกียจมากเหมือนแบบเหมือนเจอคนพิการแบบเหลือแต่หัวกับลำตัวอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มองด้วยสายตาที่แบบรับไม่ได้สุดๆอะไรเงี้ยเนอะมันเหมือนเหมือนแบบคนคลื่นไส้แบบแบบ ขั้นสุดจริงๆอะไรเงี้ยที่ทำกับเหยื่อให้เหยื่อรู้สึกแบบละอายเหลือเกินที่แบบต่อไปนี้ฉันต้องกังวลกับเรื่องนี้แล้วว่าฉันจะไม่กินไม่ถ่ายรูปไม่อ้วนไปไม่ผอมไปแบบนี้นะคะ สำหรับข้อนี้เนี่ยจะมีแถมให้อีกนิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดว่าหมอเขาสั่งมาว่าให้กินอย่างงู้นอย่างนี้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ญาติหรือที่เขารู้ว่ามันจะเกิดผลเสียยังไงซึ่งไม่ดีซึ่งไม่ปลอดภัยไม่อนนู่นนี่นั่น นาร์ซิสซิสต์เนี่ยก็จะพูดแย้งไปเลยว่าเนี่ยเธอคิดไปเองนะว่าเธอเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้คือหมอก็คิดไปเองแบบว่าเออเธอต้องฟังคนอื่นบ้างนะมันไม่มันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่แบบนี้ แล้วก็รวมถึงจะต้องถ้าเกิดว่าเหยื่อยังกินอยู่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เพื่อเพื่อพื้นฐานของการดำรงชีวิตหรือว่าเพื่อสุขภาพเนี่ยก็จะพูดว่าเออก็ยังหน้าด้านเนาะยังไม่หยุดกินอีกเนาะดูดูดูก็อาจจะเรียกเอ็นเบอร์ดูมันสิเออแบบว่านี่นี่พ่อนี่แม่หรือว่าถ้าเป็นสามีภรรยาก็เออดูดิสมมติว่ามีแม่แฟนอยู่ด้วยก็เนี่ยดูดิเนี่ยยังยังไม่หยุดกินอีกบอกมันว่าให้หยุดกินหมอบอกให้กินก็จริงแต่แบบมันกินอย่างนี้ทุกวันแล้วมันมันดีขึ้นไหมสุขภาพมันก็ไม่ดีขึ้นไม่ได้เห็นเป็นอย่างที่หมอบอกเลยก็ควรจะหยุดกินไหมควรจะกินให้น้อยลงแบบกว่านี้ไปเลยไหมคนอื่นเขาก็แล้วก็มีการประเด็นที่สองคือมีการเปรียบเทียบรู้ไหมว่าหมอคนนั้นคนนี้รู้ไหมว่าว่าลูกบ้านนั้นบ้านนี้เนี่ยเขาก็เป็นคล้ายๆอะไรแบบนี้หรือว่านู่นนี่นั่นเขาก็ยังไม่เห็นต้องกินเลยหรือว่าไม่มีที่ไหนหรอกเขาจะมาคิดว่าแบบต้องมาคิดวิเคราะห์แม้กระทั่งคำพูดพ่อแม่ตัวเองอะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเออนี่ก็ยังเออยังนั่งกินอยู่เนาะเออจริงๆเออไม่ไม่เคยเห็นแล้วเห็นแล้วหน้าด้านจริงๆหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะกินช้าไปเร็วไปก็อาจจะเดินมาดูว่าอ๋อนี่กินหมดแล้วเหรอโหตะกะมากเลยเนาะหรือถ้ากินเร็วมากกินช้ามากก็บอกว่าอ๋อเป็นคุณนายเนาะนั่งกินอยู่นั่นแหละไม่รู้ชาติไหนจะหมดไม่เห็นแล้วแบบ น่ารังเกียจอ่ะคนอื่นเป็นเพื่อนได้ยังไงอ่ะเวลาอยู่ที่โรงเรียนเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะแล้วเวลามีคนงานอยู่ในบ้านทำงานทำนู่นทำนี่ก็จะด่าให้ดังขึ้นให้แรงขึ้นถ้าที่เป็นที่สาธารณะนะแล้วคนงานก็มองก็เลยว่าเนี่ยดื้อมากแบบ เนี่ยคือโตไปไม่ได้ดีหรอกเพราะว่าเนี่ยทำร้ายจิตใจพ่อแม่มากเลยพูดแค่เรื่องกินเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ได้เลยทำหน้าไม่พอใจแล้วก็ยังไม่หยุดกินอีกเห็นไหมดูสิขนาดพวกเธอมาแป๊บเดียวพวกเธอยังเห็นวีรกรรมของนางของมันเลยอะไรเงี้ยฉันระเบื่อจริงๆเลยถ้ากลับมาอีกทียังนั่งกินอยู่นะแบบนี้เป็นต้นนะคะ